โอเค ลงมาเลย วู้ฮู้ วู้ฮู้ โอเควันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมกันเกมง่ายๆเลยเรามีลูกฟุตบอลอยู่เห็นไหมป๋าจะตีลูกฟุตบอลไปใครเก็บฟุตบอลได้ก่อนได้หนึ่งคะแนนโอเคไหม
Okay.
โอเคไหมสามคะแนนคนนั้นชนะนะครับเตรียมตัวดูกันได้เลยน้องโชคโอเคไหม โอเค เอาละนะครับตาที่หนึ่งนะครับมีลูกฟุตบอลนี่นะลูกฟุตบอลนะครับเนี่ยน้ำใหม่เป็นการ์ดให้นะครับใครเกิดอันตรายเดี๋ยวน้ำใหม่จะช่วย ไปเลย เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โชคเอาไหมอันนี้ไม่ได้นะครับถือว่าผิดกติกา เริ่มตาที่หนึ่ง ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับพี่กับน้องเอายังไงใครจะถึงก่อน ใครจะถึงก่อนใครถึงก่อนใครถึงก่อนใครได้ใครได้โอ้ยพี่เฟิร์นได้ตาที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวต่อไปตาที่สองเอาใหม่ เอาละครับตาตาที่สองนะครับมาดูนะครับใครจะได้ลูกฟุตบอลโชคชัยพร้อมยัง ไป ไปเลย ไปเลย โชคชัยไปแล้ว โชคชัย โชคชัยไปแล้วโชคชัย เอ้ยโชคชัยพี่ฝนติดเป็ดครับโชคชัยได้ นะครับตาที่สามตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับเอานะครับไปเลยเอาแล้ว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 ดูนะครับ ดูนะครับ เอาแล้วครับดูนะครับดูนะครับดูนะครับเอาแล้วครับใครจะได้ใครจะได้ใครจะได้ โอ้โหพี่ฟอนเร็วมากดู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  เออหลุดมือหลุดมือหลุดมือเออพี่ฟอนนำเป็นสองต่อหนึ่งโอเค มาดูตาที่สี่พี่ฟอนจะชนะหรือว่าโชคจะเสมอมาดูกัน ครับตาที่สี่ตาที่สี่ไปได้ไปแล้วเร็ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใครได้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  เร็วเร็วใครได้ใครได้ใครได้ อ้าวพี่เฟิร์นได้ โอ้ไม่เป็นไรการกีฬาลูกมีแพ้มีชนะมีแพ้มีชนะมีแพ้มีชนะนะครับโอเคนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตาสุดท้ายลูกบอลจะอยู่มุมนู้นนะสองคนจะอยู่บนเป็ดนะครับเดี๋ยวดูนะว่าใครจะกระโดดไปคว้าได้ก่อน เออตกตกตกไปแล้วช่องรีบไปแล้วรีบไปคว้าเร็วรีบไปคว้าเร็วเออแข่งอยู่ไปคว้าเร็ว
ยอมแพ้
ไปคว้าเร็ว
ยอมแพ้
เออไปคว้าก่อน
ยอมแพ้
พี่พลบอกไม่ทันแล้ว
มันไม่ก็ไม่
โอ้ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็
ไม่ตก
ก็ไม่กันตกอ่ะ
ตก
โอเค
ใครเป็นคนรู้ว่าต้องแข่งตก
ตานี้โชคใช้ได้ไป
เอาตาต่อไปเลย
อ่ะตาต่อไปเลยเหรอ สนุกไหมครับเด็กๆสนุกชอบไหม
นะคะ
ถ้าจะเกิดอยากดูกิจกรรมสนุกสนุกอย่างนี้ต้องติดตามช่องอะไร
พี่กับน้อง
พี่กับน้องอะไร
พี เค
โอเคได้พี่กับน้อง พี เค เอส ว้ายเปียกหมดแล้วโอ้ โอ้ ว้า
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องพี่กับน้องด้วยนะคะอย่าลืมไปดูวิดีโอในช่องพวกผมด้วยนะครับขอบคุณครับ